สวัสดีเพื่อนๆพี่พทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาสองพระนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผมพระเตารีดหลวงปู่ทวดวัดชังให้ปีพศ2539รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับองนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อเงินนะครับได้มาใหม่นะครับผม องนี้เป็นพระที่ผิวนะครับสวยนะครับสวยมากๆนะครับสําหรับอง์นี้ผิวสวยจริงนะครับผมผมเห็นนี่มือไม้สั่นเลยนะครับก็ได้มาแล้วนะครับผมดูผิวนะครับปีต์ดมากนะครับองนี้ผิวดีมากมีกล่องเดิมพร้อมนะครับสมเด็จหลวงพ่อทวดบัดชังให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานียี่สิบแปดธันวาปีสามเก้านะครับพระรุ่นนี้นะครับออกที่วัดชังให้โดยตรงในปีพศสอง9มนะครับมีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับผมที่สมาคมรับรองนะครับรุ่นนี้เป็นยอดนิยมนะครับมีในรายการประกวด มีในสะระบบของทางวัดชัวชัวหนึ่งเอร์เซนะครับผมแล้วก็เป็นศักดิ์ศรีเตารีดหลอรุ่น2นะครับของทางวัดชังไ้เตารีดหล่อรุ่นแรกของวัดชังไ้เนี่ยจะเป็นปีพศสอง5นะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับสพิมพ์ห้าเนื้อนะครับผมสพิมพ์ได้แก่นะครับ พิม์พใหญ่แบบนี้นะครับพิม์พกลางแล้วก็พิม์พเล็กแล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับผมห้าเนื้อนะครับประกอบด้วยเนื้อทองคําเนื้อหน้าแล้วก็มาเนื้อเงินนะครับแล้วก็เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับแล้วก็เนื้อนวะนี่นะครับนวะทองทิพย์เงินนี่เงินแบบนี้นะครับหน้านะครับแล้วก็ทองคํา นี่เป็นน้าคนะครับหน้ากับทองคำนี้จะมีการลันนัมเบอร์นะครับผมที่ด้านหลังเนื้อน้านี่อยากชมนัดดูได้นะครับเปิดไว้สามแสนนะครับผมมาต่อกันนะครับโชก็องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับพิมพ์ใหญ่ เนื้อเงินพิมพ์ใหญ่จะสร้างทั้งหมดนะครับสามพองค์เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากนะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่เนื้อเงินเป็นพาย,ยอดนิยมเก็บไว้นะครับอนาคตดีนะครับผมแต่ว่าเออเราจะมาแขวนพลาเล่นพลาด้วยแบบว่าอนาคตอย่างเดียวอะไรี้ไม่สำหรับผมยังไม่ใช่นะครับ ผมก็จะดูพิธีด้วยนะครับควบคู่กันไปเพราะว่าผมเล่นเนี่ยผมเก็บเองแฟนเองด้วยนะครับไม่ได้แบบว่าเอ่อเล่นเทรดขายอย่างเดียวนะครับผมก็รุ่นนี้เนี่ยที่ผมชอบนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับการสร้างชัดเจนนะครับผมการสร้างชัดเจนเจตนาในการสร้างพารุ่นนี้บริสุทธิ์มากนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ พิธีนะครับพิธีนะครับพิธีของรุ่นนี้นะครับปลุกเสกที่วัดชังให้สามวันสามคืนนะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดสายขาวเป็นเจ้าวิธีในการปลุกเสกนะครับเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายครับข้างเลยนะครับผมอาทิเช่นหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพนะครับหลวงพู่เขียววัดห้วยเงาะหลวงพ่อพรมวัดพราณุภาพหลวงพ่อทองวัดสำเพาเฉย ที่เอ่ยมานะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนน้อยเลยนะครับผมเกจิดังๆภาคใต้เต็มเลยนะครับที่มาร่วมปลุกเสกพระรุ่นนี้ถือว่าเป็นพระที่พิธีดีเจตนาการสร้างดีนะครับแล้วก็องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อพิเศษด้วยนะครับก็คือเนื้อเงินนะครับผมสร้าง3 5 0พัน้าร้อองค์เท่านั้นยวผมขอญาตแกะให้ดูนะครับกล่องนี้วิ่งเลยนะครับองค์นี้กล่องวิ่งมาก แล้วก็มันเดี๋ยวมันดูองค์พระกันนะครับองค์นี้เป็นพระผิวสวยนะครับหล่อสวยผิวสวยดูนะครับจี๊ดมากเดี๋ยผมโฟกัสให้ดูนี่ดูนะครับดูผิวองค์นี้ไล่จากล่างก่อนแล้วกันนะครับบัวเด้งทุกเม็ดหัวเข่าเต็มหัวเข่าเต็มนิ้วเท้าติดชัดมือติดชัดแขน พิมใหญ่จะมีหลุมตรงนี้ทุกองค์นะครับแล้วก็มีเนื้อเกินนะครับที่หน้าผ่ากจมูกโด่งเฟลเลยนะครับเจ้าของเก่านี่ห่อพลาสติกอยู่เลยนะครับผมองค์นี้เนี่ยแบบไม่น่าเชื่อมากนะครับผิวก็เลยจี๊ดได้ขนาดนี้นะครับห่อพลาสติกเก่าๆอยู่ในกล่องเลยนะครับผิวเลยแบบออหืเราจะเห็นเนี่ยที่เป็นเหลือบเหลือบทองทองเหลืองเหลนิดๆเนี่ยอันนี้คือ ชี้ให้เห็นนะครับว่าเป็นผิวเดิมได้นะครับผมผิวเขาสดจริงนะครับองนี้แต่อง์นี้นะครับมีฝามพิเศษตรงเป็นบล็อกนะครับผมบล็อกที่ว่าเนี่ยคือบล็อกหลังเรียบเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับบล็อกนี้จะค่อนข้างเจอน้อยหายากเลยนะครับผมดูที่หน้านะครับอง์นี้หน้าสวยนะครับหน้าสวยจริงนะครับ ปากเป็นกระจับจมูกโดง่งปี๊ดเลยนะครับหน้าใหญ่เด้งๆสังคติเนื้อเงินหล่อได้แน่นมากนะครับจีวอหล่อเต็มแน่นเปี้ยนะครับเปี้ยเปี้ยเลยนะครับเส้นคอคางใบหูองนี้สวยจริงนะครับผมพ้าเนี่ยเป็นพ้าหล่อนะครับ เมื่อเขาตัดช่อเสร็จนะครับเราจะต้องเห็นรอยแต่งเชียนะครับองค์นี้แต่งเชียแนวตั้งนะครับเขาจะมีแนวนอนแนวเฉียงด้วยนะครับก็มันอยู่ที่ว่าจังหวะแล้วแต่นะครับว่าช่างเนี่ยเขาจับพักขึ้นมาแบบไหนนะครับผมในการแต่งพัก3,500องค์นะครับแต่นะครับองค์นี้เป็นบล็อกหลังเรียบซึ่งบล็อกหลังเรียบนะครับจะหายากนะครับผม สร้างน้อยฝาบล็อกอื่นเยอะเลยนะครับนี่หลังเขาจะเรียบเอกลักษณ์ของบล็อกหลังเรียบเนี่ยเอกลักษณ์ของบล็อกหลังเรียบนะครับนี่พิมพ์ตรงนี้เนี่ยเขาจะเชิดเชิดหน่อยนะครับผมเป็นแบบหัวเรือเลยนะครับพิมพเขาจะเชิดเชิดผิวเป็นไงครับปี้ปาร์ดมากนะครับองนี้อยู่ในเรี่ยมทองเนี่ยรับรองว่าสดจริงนะครับ ทีแรกผมองค์นี้ว่าจะซื้อมาเก็บๆนะครับก็เอาลงไปเสริมบ้างนะครับผมเพื่อนๆนพี่จะได้เห็นโคโคลงไปเอ,อสลับกันบ้างนะครับความจริงผมจะซื้อเก็บเงียบนะครับนี้มาบอกให้ให้ฟังตามตรงเลยนะครับผมตัวนี้ผมเก่งนะครับว่าขึ้นอนาคตขึ้นแสนได้นะครับสําหรับตัวผมก็เราจะได้ควบคู่กันไปนะครับทั้งพุทธคุณแล้วก็ เออดีฝาเอาเงินฝากธนาคารนะครับผมสำหรับพารุ่นนี้ในอนาคตดูงานนะครับโค้ดถอดมาหาผมที่ตอกนี่โค้ดถอดมาหาผมตอกเรียบร้อยนะครับหลวงพ่อทวดนะครับวัดช้างให้คำว่าวัดนี่ไม่ติดนะครับพอดีองค์นี้เนี่ยตอกหนักเอียงไปทางคําว่าให้นะครับผม แล้วก็2 8่สิันวาปีสามเก้านะครับแล้วประจวบเหมาะด้วยนะครับผมพอดีหยิบองค์นี้มาไว้นี่องค์ทองทิพย์ที่ผมเอามาไว้ในถาดนะครับนี่ที่ว่าผมจะเตรียมไปเลี่ยมนะครับทองทิพย์เนี่ยดันเป็นบล็อกหลังเรียบเหมือนกันด้วยนะครับผมเห็นไหมครับนี่ทองทิพย์นวะเงินเขาจะมีบล็อกหลังเรียบนะครับ เพราะว่าพระสร้างหลักพันองค์นะครับจะมีบล็อกหลังเรียบแต่ว่าทองคํากับหน้า,น,านี่เป็นบล็อกบังคับนะครับเป็นบล็อกทองคําบล็อกล่ําหน้าใหญ่นะครับผมผิดบล็อกมาล่วงนะครับมีคนโดนเนื้อหน้าเก๋บ่อยมากนะครับสําหรับพิมพ์ใหญ่นี่นะครับบล็อกหลังเรียบหายากนะครับอันนี้ผมจะ นำไปเลี่ยมมาให้ชมนะครับผมเดี๋ยวรอสักพักนะครับนี่จะเป็นเงินหลังเรียบนะครับมีผมมีนาวาหลังเรียบด้วยนะครับแต่ว่าพอดีอยู่อีกเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ้าลื้อให้ดูได้ผมจะลื้อนะครับขอญาตวางพระสักแป๊บนะครับผมน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ ดีเปิดเปิดตู้นี้นะกล่องนี้จะอยู่ใกล้มือนะครับได้ดูนะครับผมพอ <c oughs> ดีผมแยกไว้ผมจำได้นะครับนวะบล็อกหลังเรียบน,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 นี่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 ครับนวะบล็อกหลังเรียบบางคนดูไม่เป็นดูเก๋เลยนะครับ เขาจะมาบอกว่าอะไรรู้ไหมครับคือถ้าเขาเห็นหลังเรียบแบบนี้เขาจะบอกว่าหลังไม่มีรอยตะไบเก๊นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมกําลังจะบอกว่าคือพารุ่นนี้ขอไม่ตะไบหลังนะครับมีอาจจะมีแต่งบ้างนิดหน่อยเป็นไปได้นะครับแต่ว่าเออเขาเรียกว่าข้างหลังเนี่ยขเยขาเป็นมาจากพิมพ์พานะครับ ยที่เห็นเส้นสายทั้งหมดข้างหลังเนี่ยเป็นพิมพ์พราล้วนนะครับไม่มีการแต่งตะไบนะครับผมเป็นพิมพ์พราล้วนนะครับที่เห็นเป็นเส้นสายเนี่ยเพราะฉะนั้นจะมาสวดหรือเขาจะมาบอกว่าหลังไม่แต่งตะไบเก๋อันนั้นเน่ยเขาดูพราไม่เป็นเลยนะครับผมจะบอกให้เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยเนื้อวาวเนี่ยหรือว่าเนื้อเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับผมที่ว่าไม่แต่งตับใบนะครับผมคือเป็นมาจากพิมพ์พานั่นเองนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกทั้งมีเส้นแล้วก็เรียบเนี่ยก็คือเป็นมาจากพิมพ์พลาล้วนๆนะครับผมนอกจากจะเป็นแบบว่าเนื้อเงินบางองนะครับที่ว่ามีการตะบใบแต่งนะครับผมถ้าตะบใบแต่งอย่างเงี้ยเราก็ยังเห็นเส้นพลาเก่าอยู่นะครับเส้นบังคับพิมพ์ของเขาแต่ว่าอันเนี้ยบางทีเนี่ยเขา เขาเรียกว่าช่างเนี่ยเอาไปทำนะครับแต่งเนี่ยให้ดูลึกเหมือนเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับทำให้เหมือนปีศูนย์ห้ามากที่สุดนะครับผมก็เลยเจียแต่งไปนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับพาลุนี้เนื้อเงินเนี่ยผมอยากจะเก็บให้ได้สักห้าสิบองค์ร้อยองค์นะครับเนี่ยถ้าไปเลี่ยมมานะปี๊ดแน่นอนนะครับองค์นี้ผิวสวยมากนะครับ สวยเบียดสวยไม่ไม่เบียดนะครับสวยผิวสวยฝ้าองค์นี้ผมเลี่ยมทองอีกนะครับสําหรับองค์นี้ผิวจะจีดจาร์ดมากนะครับทองทิพนี่ยผมจะไปเลี่ยมก่อนนะครับผมบอกหลังเลี่ยมสามองเดี๋ยวก็ค่อยค่อยดูค่อยติดตามชมกันกันแล้วกันนะครับผมผมก็เลี่ยมเสร็จก็จะเปิดราคาลงไปนะครับ ผิวสวยหล่อเต็มนะครับบล็อกหายยากตรงคำว่าวัดหน่อยหนึ่งแค่นั้นนะครับผมที่หายไปแต่ว่าผมบอกเลยนะครับว่าพระต่อโค้ดไม่เต็มเนี่ยเป็นพระที่ดูง่ายที่สุดนะครับผมพระเก๋เนี่ยพระเก๋สมัยก่อนยี่สิบสามสิบปีแล้วเนี่ยเขาบอกว่าพระเก๋สมัยก่อนเนี่ยเขาจะดูว่าเอ้ยพระไม่เรียบร้อยนะครับเป็นพระเก๋แต่สมัยนี้นะครับยุคพวกผมนะครับผม ทาท่าเออเาเรียกว่าที่ทําเก้ออกมาเนี่ยคือเป็นพาที่เรียบร้อยโค้ดสวยนะครับเพราะว่าเขาเรียนรู้มานะครับผมว่าเออต้องทําให้คนสวดได้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับผมตอกโค้ดในเรียบร้อยนะครับไม่เอียงเลยตอกเต็มเปี้ยแต่โค้ดเกนะครับก็รุ่นนี้ก็จะได้ทั้งพุทธคุณแล้วก็อนาคตดีด้วยนะครับผม สำหรับองนี้มีกล่องเดิมนะครับเดี๋ยวเสร็จเนี่ยผมก็จะซีนใส่พลาสติกเดิมนะครับเพื่อป้องกันผิวก็สำหรับองนี้นะครับจี๊ดจีจัดจัดองนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆพนพี่พี่นะครับท่านใดสนใจนะครับผมองนี้ผมเปิดราคาไว้ที่สาม0มื่นเจ็ดพันบาทนะครับสนใจโทรศูนย์เก้าแปดแปดห้าสี่หนึ่งสามหกหกเช่นนะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพพร้อมส่งด่วนนะครับแล้วก็ ผมอยู่สารยาพุทธพลทนคนครปฐมนะครับถ้าเพื่อนเพื่อนี่พี่ท่านใดอยู่ใกล้อยากจะนัดรับพระได้ก็ไม่มีปัญหานะครับผมส่วนผู้ที่อยู่ไกลนะครับหรืออยู่ต่างประเทศนะครับผมก็ส่งประจํานะครับผมไม่ว่าจะเป็นไต้หวันเกาหลีออสเตรเลียอเมริกาสิงคโปร์นะครับมาเลยส่งมาหมดแล้วนะครับผมยงก็หลงปทั่วนี่ยังไม่เคยส่งไปลาวทีนะครับก็เกำลังจะบอกว่า รับรองนะครับว่าไม่มีสูญหายไม่มีแต่หักอย่างแน่นอนนะครับผมจะห่ออย่างดีกันกระแทกกันน้ํานะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมเรียกว่าเนียบนะครับผมเป็นคนห่อผ้าเนียบมากไม่ต้องห่วงนะครับยิ่งผ้าแพงผมยิ่งระวังขึ้นไปอีกนะครับก็สามหมื่นเจ็ดนะครับโทรศูนย์เก้าแปดแปดห้าสี่หนึ่งสามหกหกเชนนะครับแล้วก็มีผักเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผม เชิญเพื่อนเพื่อนพี่พเข้าไปรับชมพาเเพื่องในช่องกันได้นะครับเราก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสิ่งที่สําคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกริ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่พี่ได้รับชมกันนะครับผมสําหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆพี่พี่ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ